นี่จ้ะ กว่าจะได้มาเป็นดอกบอนเนาะ สวยมาก ผสมเกสร แล้วอันนี้ให้ดูคำแปลนะ พญาไร้ใบนะ ตั้งแต่ผสมเกสรติดได้ไม่กี่วันใบเขาร่วงหมดเลยเนาะ ความเป็นแม่สูงมากนะ จะว่าแต่คนหรือต้นไม้เลย เห็นไหมจ๊ะ เด็ดแล้วนะ ใบเขาร่วงตั้งแต่นั่นเลยเขาเขาอดทนจน เขาแก่ เห็นไหม ความเป็นแม่สูงมาก จ้ะ นี่มาผสมเกสรเนาะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ แล้วพอมา เป็นเม็ดเสร็จแล้วเนี่ยมา นี่จ้ะ หกเลย จากเม็ดบอนเม็ดเล็กๆนะจ๊ะเนี่ยจากดอกบอนอย่างเงี้ยจะอุ้มท้อง สามเดือนจ้ะเอ้ยจะว่าสามเดือนสามสิบวันขึ้นไปจ้ะ ก็จะออกมาเป็นเม็ด เป็นเม็ดขายยังไงจิ้มละร้อยจ้ะจิ้มติดกี่เม็ดกะประมาณ ทีละร้อยจ้ะ นี่พิน จิ้มติดทีละกี่เม็ดอันนี้มันแห้งเนาะมันได้ไม่ติด จิ้มละร้อยจ้ะใครสนใจทักมาเลยนะจ๊ะจิ้มหนึ่งประมาณสามสิบเม็ดจ้ะอันนี้เมื่อกี้ทำหกขี้ฝุ่นมันหกใส่ก็เลยจิ้มไม่ติดนะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้าจิ้มต้องมือปาดเหงื่อก่อนแล้วก็จิ้มจื๊กอย่างเงี้ยน่ะติดนาทีประมาณสามสิบกว่าเม็ดจ้ะแต่อันนี้มันมันมันโดนฝุ่นเนาะ